สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ โอ้ยแอลล่ะ อืมก็ได้อยากพาไปเที่ยวละบัดนี้อยากพาไปเที่ยวละ แม่ไม่อยู่นะคะ คุณแม่ของหนูไม่อยู่วันนี้หนูอยู่กับพี่น้ำตาลนะโกกิอีน้ำอ้อยนะคะ กับคุณพ่อ ตอนนี้หนูเกาะตีนเอนะคะ อยากออกข้างนอกแล้วพี่น้องอยู่ในห้องเบิดมืออยู่ในบ้านนะคะ เพราะว่า อยู่ในห้องนะคะ มันเป็นฝุ่น พอมันนี้เพิ่นมาเฮ็ดห้องน้ำ renovate ห้องน้ำใหม่นะคะพี่น้อง นี่เพิ่งจะออกจากบ้านนะคะ อืมไปไหนคะ อืมไปไป เดี๋ยวไปไปเล่นกับพี่น้ำตาลกับอาโกกิในห้องดีกว่ามันยังร้อนอยู่เลย แดดยังไม่หายเลย มันยังแดดอยู่เลย ไปไปไปในบ้านไปในบ้านไปในบ้าน อุ๊ย
อยู่นี่
นาริตะ อยู่ไหน อยู่นี่จ้ะ อยู่นี่จ้ะ
อยู่นี่เฉยๆน้องจะพูดจาเอง
อ้าเขินเขินคนถวย
อารมณ์ดีจังเลย
อารมณ์ดี เพราะมี
ความจุกเย้ จ้า
จ้าจ้าอยู่เบิดมือ
อารมณ์ดีเพราะมีความจุก
จ้าอยู่เบิดมือมือนี่สาวจ้า
จ้า อันจะน่าแดดก็ล่มข้ามไปอยู่ของเรา
จ้า
แต่ว่ารถเต็มเลยนะ รถเต็มบ้าน รถเต็มบ้าน
พีพีนะนะของอาเธอก็
อยากกินก๋วยเตี๋ยวจังเลย
เสร็จแล้วนะเสริมสวยเสร็จแล้วนะ
ต้องสวยเสร็จแล้ว
อยากกินก๋วยเตี๋ยวจังเลย
โอ้โอ้ไปลุกขึ้น
รอมาลาก่อนดูสิซื้อมาลาอยู่
อันหนึ่งสองสาม ยึบ
โอ้ยอยากกิน
อ่ะยืนตรงนี้ไปเลย
อุ้ยตึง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 
โอ้สูงอยู่ดิ สูงอยู่
แต่ต้องมัดผมค่ะเนี่ย
ตึงตึง แม่นปัวผู้ใดตึงมันปัวผู้ใดดิ ตึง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 
เฮ้
อย่าเหลียน้ำอย่าเหลียน้ำเด้อ โอ้ยไม่เอาตีนชิ้นเลย
ผู้หญิง
โอ้ย
คุณหมอหญิงนั่งพับเพียบหวานๆสิลูก นั่งได้บ่นี่ เอออ่ะนั่งขัดสมาธิแล้วคือสุดแล้ว นั่งขัดสมาธิแล้วคือสุดแล้ว
โอ้ย ทางก็ได้ลินดอกที่หัน นั่นน่ะ
มื่อนี้คือ sexy girl แท้ สายเดียว
แท็กซี่เนาะมื้อนี้หนูแท็กซี่ค่ะ
วันนี้ใส่สายเดียว
ไปตุปูอยู่เฮ้ย เมื่อเช้าเป็นคุณหมอค่ะก็เลยเปลี่ยนสายเดี่ยวจะไปเที่ยวค่ะ เที่ยวหน้าบ้าน
ผมนี่รุดคางนึงตลอดเลยต้องทงมือเลยเป็นสเต็ปอีเดีย
มันเป็นสเต็ป
กำลังเป็นสาวผมกำลัง
พี่น้ำอ้อยอยู่ในห้องนะคะตอนนี้อยู่พี่น้ำตาลอาโกกิ เต็มจอยัง
เต็มจอเลยเหรอลูกหน้าเต็มจอเลยเหรอ อันนี้รถแมคโครบอกอันนี้รถแมคโครบอก
พี่เราเสียงก็สวยเถอะวะก่อน
เอา <laughs> แต่ก่อน
ไม่หมายถึงอันนี้
มันก็ไว้ได้แหละนุสี
ดูสิแล้วจะเราจะได้เป็นแดนเซอร์ติ
แกงนุสีแล้วน้ำตาลล่าสุด
ไม่ได้แกงนะคะ
นี่แต่เห็นตัวเองในกระจกไหม งงละสิ
แล้วก็เมื่อให้น้องน้ำอ้อยถูบ้านเสร็จนะคะ
งงละสิ
เพราะว่า เหตุของน้ำครับพี่น้องฝุ่นตะลบฟ้าอบอวลเลย
อันนี้คือประเทศแล้วไปจ้ะหรือว่าประเทศแล้ว
บอหรือซื่อๆเด้อนั่น
อ๋อหรือเธอบอก
ลือกระเบื้องทั้งขางออกมื่นนี่สิเป็นการติดมื่นก็อาจจะแล้วอยู่
ของหนึ่งอะเนาะ
มืออาจจะเป็นของนี้ แต่ว่ามือทำงานหน่อยเพิ่นไม่เฮ็ดดอกมันสิบ่ได้นอน เป็นพักมือนึงอยู่ละ เพื่อนนะ ว้าย
จ้าหน่อย ขอบคุณค่ะจะทำยังไงขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะไม่ขอบคุณหรอไม่มีใครเอาอะไรให้
จีโต๊ดจีโต๊ดหน่อยจีโต๊ด
ทรงผมไหม
อ๋อมันเป็นจิกเนี่ยเจิงเขาคนนั้น
ไอ้จ้ะเรามาถ่ายมุมแมลงมา หน้าอยู่ไหนลูกหน้าหนูอยู่ไหน
อุ้ยน่าเป็นโจรไปเลยเลย อุ้ยแม่ไปใช้แม่
ตุ๊ตะ
นี่แม่ไปใหญ่มือนี่เว
อ้
ยื
มสนใจตลอด
ไม่มีแม่อยู่ด้วยเลยวันนี้ อ้าย เป็นละเป็นละ
ตุ๊ตะ
เอ็ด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 
<laughs> มันมาเฮ็ดแขนแล้วก็เฮ็ดหน้าเงียนๆไปเด้อ
อืม พรุ่งนี้แม่ของหนูก็มานะคะขึ้นเครื่องบ่ายสองมาจากน้องสมหอดบ่ายสามคืนพุ่นละหอดอุบลได้บ่ายสามคืนพอสมหอดบ้านเนี่ยหาหกโมงมาซ้อมต่อพอดี นี่นะคะก็เลี้ยงกันต่อไปนะคะอยู่กันแค่นี้นะคะ
เฮ็ดใส่จังหวะเพลงซื่อเลย